อยากเชิญพี่น้องมาติดตามคำสอนของเราใน Facebook Pastor Varun Laohaprasit และใน YouTube New Hope International Church ใน Instagram Pastor Lao และใน TikTok อาจารย์หมอวรุณหรือ Pastor Varun นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อจิตวิญญาณของท่านนั้นมั่งคั่งร่ำรวยหรือเกิดผลสิ่งอื่นๆในชีวิตการเงินการทองสุขภาพความสัมพันธ์ก็จะมั่งคั่งร่ำรวยเกิดผลเหมือนกันดังนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องกำลังเลี้ยงจิตวิญญาณของท่านด้วยพระวจนะของพระเจ้าและพี่น้องจะเกิดความมั่นคงเกิดผลในจิตวิญญาณของท่านและสิ่งอื่นๆในชีวิตของท่านจะเกิดความมั่งคั่งเหมือนกันนะครับพี่น้องฟังคำสอนนะครับ พระเจ้าอวยพรครับผมอยากจะใช้เวลากับพี่น้องในการอธิษฐานตามพระสัญญาของพระเจ้าร่วมกันผมเชื่อว่าการอธิษฐานหรือคำขอของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและเกิดผลและเราอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าสอนเราให้ใช้ลิ้นของเราปากของเราพูดพระสัญญาพูดสิ่งดีพูดน้ำพระทัยของพระเจ้าเราพูดออกมาแล้วเราอธิษฐานขอแล้วเราสั่งสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในหนังสือยากอบบทที่สามข้อสี่บอกว่าลิ้นก็เช่นเดียวกันเป็นอวัยวะเล็กๆแต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โตคิดดูสิไฟเพียงนิดเดียวแต่สามารถทำให้ป่าใหญ่ลุกไหม้ได้พระคัมภีร์ในหนังสือยากอบบทที่สามนี้บอกว่าลิ้นของเรานั้นเป็นเหมือนไฟ ที่สามารถเผาป่าได้คือมีพลังมากหรือเป็นเหมือนหางเสือของเรือลำใหญ่ซึ่งกำหนดทิศทางว่าเรือลำนั้นจะไปที่ไหนได้ดังนั้นพี่น้องเราจะใช้ปากของเราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับ ผมอธิษฐานพี่น้องก็อธิษฐานร่วมกับผมเพื่อพาทิศทางของชีวิตของเราไปสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยการอธิษฐานตามพระคัมภีร์ตามพระสัญญาของพระเจ้าเราจะประกาศด้วยปากของเราออกมาว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเข้ามาในชีวิตของเราและเกิดขึ้นจนเรามีประสบการณ์กับการมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และมีพระพรในชีวิตเราจะพาชีวิตของเราไปด้วยปากของเราที่ประกาศพระสัญญาของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อสิบสองบอกว่าแล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นถูกต้องแล้วเพราะเราเฝ้าดูถ้อยคำของเราพระเจ้าบอกพระองค์เฝ้าดูถ้อยคำของพระองค์เพื่อจะทำให้สำเร็จ พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์เฝ้าดูถ้อยคำของพระองค์คือพระสัญญาของพระองค์ในพระคัมภีร์และพระองค์ก็จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ พระองค์ไม่เคยสัญญาบอกว่าพระองค์จะทำสิ่งอื่นที่คนอื่นพูดให้สำเร็จ แต่พระองค์จะทำสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและเขียนไว้ในพระคัมภีร์หรือโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สำเร็จพระสัญญาของพระเจ้าเป็นอย่างนั้นในหนังสืออิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าทำนองเดียวกันคำของเราคำของพระเจ้าที่ออกมาจากปากของเราที่ออกมาจากปากของพระเจ้าจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้นมีหลายสิ่งในชีวิตของเราที่เราจะเลือกพูดได้ เราอาจจะเลือกพูดสิ่งที่คนที่เฉลียวฉลาดพูดแต่ไม่อยู่ในพระคัมภีร์หรือความคิดเห็นของมนุษย์หรือเราจะเลือกพูดความคิดของตัวเราเอง ความสามารถของเราเอง แต่ผมอยากจะหนุนใจ เราจะพูดสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัส ไว้ในพระคัมภีร์ด้วยกันแล้วเราจะประกาศมันออกมาเราจะอธิษฐานเราเลือก ที่จะพาชีวิตของเราไปในสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราผมอยากจะท้าทายพี่น้องนะครับให้เราประกาศพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันอธิษฐานร่วมกันเราจะเริ่มอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันนะครับหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อสองเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบและมีสันติในพระเจ้าและเป็นที่นับถือพระคัมภีร์สอนเราบอกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อกษัตริย์หรือผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีผู้นำตำรวจทหารผู้นำใน กระทรวงต่างๆให้พระเจ้าประทานสติปัญญาแก่เขาให้พระเจ้าทรงนำเขาด้วยพระวิญญาณของพระองค์เพื่อที่จะได้เห็นเกิดสิ่งดีขึ้นในประเทศในบ้านเมืองของเราพระเจ้าเปิดประตูให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ามาเชื่อพระเจ้าและปกป้องประชากรที่ดีให้เราร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขออธิษฐานร่วมกัน ที่พระองค์จะเคลื่อนไหวในจิตใจของผู้ปกครองประเทศไม่ว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆหัวหน้าทหารหัวหน้าตำรวจหรือแผนกต่างๆในรัฐบาลขอพระเจ้าเมตตาด้วยทรงทำงานในชีวิตของเขา ทำให้เขานั้นทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์และการดีจะเกิดขึ้นในแผ่นดินของเราในประเทศ ของเราคนมากมายจะมาเชื่อพระเจ้าประตูจะเปิดออกให้พระกิตติคุณของพระองค์ได้รับการยอมรับคนมากมายมาเชื่อพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาให้แผนการของพระองค์นั้นสำเร็จในชีวิตของพวกเราด้วยโดยที่พระองค์เคลื่อนไหวในใจของคนที่ทำงานในรัฐบาลในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ผมเชื่อว่าพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเรานะครับสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ดเพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น พระคัมภีร์สอนเราว่าให้เราใช้ความเชื่อและไม่ใช่เดินในสิ่งที่เรารู้สึกเราเห็นมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสามบอกว่าพระเยซูจึงตรัสกับพวกสาวกว่า จงมีความเชื่อในพระเจ้ามีความเชื่อนะครับ เราบอกความจริงกับพวกท่านทั้งหลายว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆเราขอประกาศว่าเราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่ตาเรามองเห็นเราจะไม่ให้สิ่ง รอบข้างเราเคลื่อนไหวชีวิตของเรา ตามความรู้สึกหรือสิ่งที่เรามองเห็นหรืออาจจะเป็นรายงานจากคุณหมอหรือเห็นเหตุการณ์ว่าลูกของเรามีปัญหาหรือว่าเศรษฐกิจมีปัญหาเราจะพูดออกมาสั่งตัวกีดขวางภูเขาเหล่าการในชีวิตของเรา อะไรต่างๆให้มันออกไปจากชีวิตของเราโดยใช้ความเชื่อในพระเจ้าเราอธิษฐานร่วมกันผมขออธิษฐานก่อนว่าขอพระเจ้าช่วยพวกเราที่เป็นคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าให้มีความเชื่อมากๆเชื่อในพระวจนะเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าความเชื่ออย่างอัศจรรย์เข้ามาข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขออธิษฐานร่วมกันให้พวกเราทั้งหลายนั้นมีความเชื่อมากมายมีความเชื่อสูงที่จะทำให้พระองค์พระองค์พอพระทัยเราขออธิษฐานว่าพระองค์เทความเชื่อเข้ามาในใจของเราให้เราเป็นบุคคลแห่งความเชื่อในยุคนี้ และเราขอสั่งภูเขาของชีวิตของพี่น้อง อาจจะเป็นความเจ็บป่วยปัญหาการเงินหนี้สิน ปัญหาความบาปโซ่ตรวนในชีวิต หรือว่าคำสาปแช่งปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวปัญหาชีวิตแต่งงานลูกของเราการงานธุรกิจของเราการรับใช้ สิ่งเหล่านั้น ที่มันมากีดขวางเราสิ่งที่มารมันยิงศรเพลิงเข้ามาทำร้ายเราเราก็สั่งให้มันออกไปจากชีวิตและชัยชนะเข้ามาให้เกิดการทะลุทะลวงอย่างอัศจรรย์เราขอสั่งให้สิ่งทั้งหลายที่หยุดชีวิตของเราให้เดินไปข้างหน้าจงออกไปจากชีวิตของเราณบัดนี้แล้วเราจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยเราจะวิ่งเข้าไปสู่ น้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บ หนี้สินปัญหาชีวิตความสัมพันธ์ต่างๆจงออกไปและพวกเราทั้งหลายจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ที่พระเยซูได้ทรงซื้อให้แก่เราชีวิตแห่งพระพรชีวิตแห่งการเกิดผลและเราจะเป็นพระพรแก่นานาชาติและคนรอบข้างในเมืองของเราในหมู่บ้านของเราในนามพระเยซูคริสต์เอเมนผมเชื่อว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่บอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้วเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกตั้งแต่เรามาเป็นคริสเตียนวันแรกที่เรารับเชื่อพระเยซูพระวิญญาณของพระเจ้าก็เข้ามาในชีวิตของเรามาอยู่ในชีวิตของเรานะครับพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรายิ่งใหญ่กว่าวิญญาณที่อยู่ในโลกนี้ผีร้ายวิญญาณชั่วสิ่งต่างๆในโลกนั้นไม่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าในชีวิตของเราเรามีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในชีวิตของเรา โรมบทที่แปดข้อสิบเอ็ดและพระวิญญาณองค์นี้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยทำอะไรให้แก่เรานะครับโรมบทที่แปดข้อสิบเอ็ดบอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนั้นจะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านให้เราประกาศร่วมกันว่าผู้ที่อยู่ในเราคือพระวิญญาณของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าวิญญาณที่อยู่ในโลกนี้ และพระวิญญาณองค์นี้แหละที่ชุบพระเยซูขึ้นมาจากความตายนั้น จะให้ชีวิตกับพวกเราเราอธิษฐานร่วมกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานร่วมกันเชื่อและประกาศว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวเราพระองค์มีฤทธิเดชมีความสามารถ มีสติปัญญามีความยิ่งใหญ่กว่าวิญญาณในโลกนี้ยิ่งกว่าผีร้ายวิญญาณชั่วที่มาแกล้งเราพยายามมาทำให้เราทำบาปมาหลอกลวงเราแล้ววิญญาณชั่วในตัวเราจงออกไปให้หมดในนามพระเยซูโดยฤทธิเดชแห่งการกลับคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา พระเยซูเจ้ายังทรงพระชนอยู่เราประกาศด้วยความเชื่อว่าพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราจะประทานชีวิตให้แก่เราพวกเราทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังอย่างอัศจรรย์ เราจะมีสุขภาพแข็งแรงในทุกด้านสายตาหูความจำ ปอดหัวใจข้อต่างๆกระดูกกล้ามเนื้อ เราจะ มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ชีวิตของพระเจ้าจะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราเราจะไม่ป่วยไม่เป็นมะเร็งไม่ตายเร็วเราจะมีสุขภาพแข็งแรงเราเชื่อว่าพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราประทานชีวิตให้แก่ร่างกายของเราทั้งหมด ของพี่น้องและเราจะหายป่วยอย่างอัศจรรย์เราเชื่อว่าฤทธิ์เดชของพระองค์ทำงานในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาด้วยช่วยให้พี่น้องทุกคน มีชีวิตยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตอย่างอัศจรรย์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าผมเชื่อว่า คำประกาศของเราด้วยปากในการใช้เวลาด้วยกันครั้งนี้และการอธิษฐานนั้นพระเจ้าจะทรงทำให้มันเกิดขึ้นเพราะเราใช้ความเชื่อและเราเห็นด้วยกัน ตามพระคัมภีร์เห็นด้วยกับพระเจ้าและเห็นด้วยกันนะครับพี่น้องผมหวังว่าจะได้ยินข่าวดีว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้แก่พี่น้องนะครับและสิ่งดีจะเกิดขึ้นการทะลุทะลวงและชัยชนะจะเกิดขึ้นนะครับขอบพระคุณมากมาใช้เวลากับผมนะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องมากๆในทุกด้านนะครับและขอพระเจ้าเสริมสร้างชีวิตของพี่น้องให้เติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้การได้อย่างเกิดผลในยุคนี้นะครับขอบคุณครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่ฟังคำสอนจนจบผมเชื่อว่าพี่น้องได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างอยากหนุนใจให้พี่น้องฟังหลายๆเที่ยวนะครับและนำไปปฏิบัติในชีวิตพระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นสาวกของพระเยซูคนนั้นนะครับที่เก็บรักษาพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของพี่น้องและพี่น้องจะเป็นผู้ที่มีพระพรมีความโปรดปรานจากพระเจ้ามากมายและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายด้วยนะครับผมภูมิใจในชีวิตของพี่น้องที่พี่น้องแสวงหาทางของพระเจ้าและผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเปิดประตูดีๆให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพบกันในคำสอนอื่นๆพระเจ้าอวยพรครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง